五条。
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรสหายสายป่านที่น่ารักของทิศทุกคนนะครับวันนี้ทิศเทละหนอกก็มาอีกแล้ว
可以碰到你的牌了哦。
วันนี้ทิศเทละหนอกก็มีทุนมา
快一点吧，我的花都谢了。
390นะ มาอยู่ในเกมมาจองเวน2ในค่าย PG 1ยังไม่ทันเล่นรอ2ซะแล้ว มาเริ่มกันเลยที่เบ็ด5 บาท แล้วก็อยู่ในเว็บ UFA PMG 88 มีแอดข้างหน้าทุกคนฝากง่ายถอนไว
五条。
สมัครวันนี้ฟรี 10% จากยอดที่สมัคร
东月五条。
คลิปนี้ก็จัดทำมาให้ชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่ต้องทำตาม ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องหัวร้อน
五条。
เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีปกครองแนะนำในการรับชม เพราะเดี๋ยวแตกมาใจเจยหายชิบหายวายป่วงหมดมา ขยับมาที่เบ็ด10 บาทต่อเลย ทุนน้อยๆเนี่ยแหละมาจองเวน2มาวายแล้ว
东月一点红。
5 ลงอะไรลงต่ออะไร โอเควายยังอยู่ โอเควายไหลๆ105แล้วทุกคน
哦。
ขยับเบ็ดปุ๊บได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง ช็อตแรกของเบ็ด10 บาทรอ217ก่อน แล้วก็มาสูตรเดิมนะทุกคน สูตรปรับขยับเบ็ด เนี่ย 11 โมงฝ่า ใกล้จะเที่ยงแล้ว จัดสักก่อนเที่ยงเลย ช่วงเวลาดีๆอย่างนี้ แดดร่มลมตกต้องซัดซะหน่อยโอ้ยวายช็อตนี้ยังไง
五条。
มีอะไรไหลไหม โถ่เอ้ย มาขยับเป็นที่30 มาลองดู bet 30กันบ้างทุกคน เพราะเรามีกำไร หรือเปล่าเนี่ย กำไรก็ยังไม่มีเท่าทุนเนี่ย กำไรมันมาแล้ว เป็นไงล่ะขยับ bet 30ไปแค่ไม่กี่ทีก็เริ่มกันเลยครับ มาช่วยกันลุ้น มาช่วยกันรับชม กับโบนัสในมาจองเวน2มาทุกคน 7ทีแล้วว่าวไปเละแล้ว
五条。
โอเควายบึ้ม เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่า PMG 88 มีแอดข้างหน้านะทุกคน โบนัสแม่งมาแล้ว มา bet
二条。
30 สูตรขยับปรับ bet รู้เฟืองกระเดื่องแตกมานี่
二条。
228ฮึกเหิมหน่อยวายยังมีอยู่ไหมวายมีอยู่จริง โอเคไหลๆ ทุนน้อยต่อยหนักกว่า สูตรปรับขยับ bet เป็นไง หล่อซะอีก600ฝ่าเหลือ free spin อีก6ทีทุกคน
五条。
มาสิโอเค 15โอเค72แหมรีบหยุดทำไมวะ ให้มันรู้จัก ทิศบอกแล้วทิศมาลุยไม่ได้มาซุย สูตรขยับเบ็ดก็ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะช่วงก่อนเที่ยงวันนี้ ก็มาจองเวร2สมัครกับ PMG 88 นี่วันนี้รับฟรี 10% จากยอดที่สมัครฟรีวายแผงนี้ 1,800 รู้เฟือง เฮ้ยเป็นไงล่ะก่อนเที่ยง โอเคอย่างนี้กำไรบึ้มบ้ามงี้สบายเที่ยงนี้ ทิศผิวแล้ว นอล้อ 2,000 ฝา โอเค ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวจะไปลองมาจองเวน1บ้างก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกดไลค์กดกับกระดิ่งให้ด้วยนะ